ล่าสุดการนับผลเลือกตั้งสหรัฐได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนพรรครีพับลิกันคว้าชัยได้เป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐ คณะกรรมการการเลือกตั้งของสหรัฐได้ประกาศผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีล่าสุดว่าทรัมป์คว้าชัยการเลือกตั้ง โดยได้คะแนนคณะผู้เลือกตั้งถึง 276 คะแนน ซึ่งเกินกว่าจำนวนที่ต้องการที่ 270 คะแนน ได้เป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐ โดยเอาชนะฮิลลารีคลินตันตัวแทนจากเดโมแครตที่ได้ 218 คะแนนไปอย่างพลิกความคาดหมาย จากนี้คณะผู้เลือกตั้งที่ได้รับเลือกจะไปร่วมประชุมกันต่อในเดือนหน้า เพื่อลงคะแนนเลือกผู้ที่เหมาะสมจะทำหน้าที่ประธานาธิบดีสหรัฐตลอด 4 ปีข้างหน้า เรียกได้ว่าจะเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างแท้จริง โดยผู้ที่ได้รับการประกาศชื่อจะเข้ากระทำพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐตามกำหนดในวันที่ 20 มกราคมศกหน้า ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าประธานการหาเสียงของพรรคเดโมแครตได้ขอให้ผู้สนับสนุนพรรคที่มารอฟังผลการเลือกตั้งอยู่ที่ศูนย์การประชุมเจคอบเคจาวิตในนครนิวยอร์กแยกย้ายกันกลับบ้านไปพักผ่อน หลังจากที่เห็นว่ามาชุมนุมกันอยู่นานหลายชั่วโมงแต่ยังไม่มีการประกาศผล ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้นักวิเคราะห์มั่นใจว่าเดโมแครตน่าจะรู้ตัวแล้วว่าคลินตันจะปราชัยการเลือกตั้งและไม่ต้องการให้ผู้สนับสนุนคลินตันเสียเวลาอยู่ต่อเนื่องจากคลินตันตัดสินใจจะไม่ออกมาพบปะกับประชาชน